ค่ะวันนี้เราจะมาปอกอะโวคาโดให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นของพันธุ์ของมาเยื้องนะคะ มาเยื้องเป็นของเวียดนามนะคะ ที่ร้านจะใช้อยู่2,000ค่ะ ก็คือบูธ7นะคะ แล้วก็มาเยื้องนะคะ เพราะว่าเวลาปั่นแล้วรสชาติเขาค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะ มาเยื้องก็คือตอนยังไม่สุกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ พอสุกแล้วเขาจะออกสีม่วงนะคะ เขาจะเริ่มทยอยออกเห็นไหมคะ ให้สุกทั่วผลนะคะ ให้สุกทั่วผลแบบนี้นะคะ ค่อยใช้ได้นะ ค่อยทานได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกให้ดูนะ เห็นไหมคะ อันนี้ยังติดเขียวอยู่นิดนึงนะคะ เขียวมากกว่าลูกนี้นะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปอกลูกนี้ก่อนนะ อะโวคาโดจะมีอยู่ เปลือกหนาแล้วก็เปลือกบางนะคะ มีอยู่2แบบนะคะ จริงๆแล้วมีหลายพันธุ์นะ แต่ว่ามีอยู่2แบบก็คือพันธุ์เปลือกหนาแล้วก็พันธุ์เปลือกบางนะคะ มาเยื้องจะเป็นพันธุ์เปลือกบางนะคะ เวลาที่เราปอกนะคะ แม่ค้าจะตัด ออกนิดนึงนิดเดียวเพราะว่าตรงหัวจุกเนี่ยเขาจะ มีขั้วอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ พอเราตัดจุกออกแล้วใช่ไหมคะ ให้เราผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่ง ผ่าแบบนี้นะคะ ผ่าครึ่งปุ๊บ แล้วก็ใช้มีดนะคะ เฉาะตรงเม็ดนี้นะ แล้วก็หมุนนิดนึงค่ะ เอาเม็ดออกแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ต่อจากนั้นให้เราฝานเปลือกนะคะ เปลือกเขาจะบางนะ ใช้วิธีการฝานออกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าพันธุ์ไหนเปลือกหนานะคะ พันธุ์ไหนเปลือกหนาให้เอามีดนะคะ ใช้มีด ใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนควักออกนะ ใช้ช้อนควักออกนะคะ ถ้าอันไหนเปลือกหนานะ แต่ถ้าอันไหนเปลือกบางแบบนี้นะ ให้ใช้มีดฝานออกนะคะ อยู่ในตลาดเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง แบบนี้นะคะ มาเยื้องนะคะ หอมมันนะคะ ออกหวานนิดนึง เป็นพันธุ์ที่มีปัญหาน้อยที่สุดนะคะ ตั้งแต่ที่แม่ค้าใช้มาเนาะ เขาไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ มีปัญหาอย่างเดียวก็คือแบบว่าเขาเปลือกบางแล้วค่อนข้างจะสุกไว ถ้าสุกมาจากขนส่งเนี่ยค่ะ เขาจะเละนะคะ มีแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าให้เสียให้เน่าเนี่ย โดยธรรมชาติของเขาแล้วไม่ค่อยมีนะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปอกให้ดูอีก นิดนึง แบบนี้นะคะ อะโวคาโดมีไขมันดีนะ ทานเป็นน้ำเพื่อสุขภาพ ที่ร้านเป็นเมนูอะโวคาโดนมสดนะคะ แต่ว่าที่ร้านจะใช้เป็นนมคาร์เนชั่นนะ เป็นนมคาร์เนชั่น แต่ว่าถ้าลูกค้าเอาเพื่อความอร่อยก็จะเป็นนมคาร์เนชั่น แต่ถ้าลูกค้าเอาเพื่อสุขภาพแม่ค้าจะแนะนำเป็นนมหมีนะคะอะโวคาโดใส่กับนมหมีนะคะ จะได้ประโยชน์มากกว่าค่ะ แป๊บได้นะคะ แป๊บนึงนะ ปอกแบบนี้นะคะ ปอกแบบนี้นะคะ ปอกให้หมดเลยนะ แบบนี้ก็ทานได้แล้วค่ะ แก้วหนึ่งแม่ค้าจะใช้อยู่ประมาณ2ขีดนะคะ จะใช้อยู่ประมาณ2ขีดนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีการปอกอะโวคาโดนะคะ เพื่อเตรียมปั่นค่ะ